สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเช็คระบบเบรกของรถจักรยานไฟฟ้าแม่บ้านนะครับ รุ่นที่เป็นปลั๊ก4 pin นะครับ แบบนี้นะครับ โดยปลั๊กตัวนี้นะครับจะอยู่กับชุดคันเร่งนะครับ แล้วก็เบรกจะอยู่ด้วยกันนะครับ วิธีการเช็คอันดับแรกนะครับ ให้มุ่งมาที่ปลั๊ก4 pin นี้เลยนะครับ จับ ground นะครับ ใช้มิเตอร์วัดไฟนะครับ หาสายคันเร่งก่อนนะครับ หนึ่งในสี่เส้นนี้จะมีคันเร่งนะครับ จะเป็น ground แล้วก็ไฟเลี้ยงคันเร่งนะครับ แล้วก็สัญญาณคันเร่งนะครับ คันเร่งจะอยู่ที่ 0.8 โวลต์นะครับ ไฟเลี้ยงจะอยู่ที่ 4.3 โวลต์นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับจะเป็นเบรกนะครับ เบรกจะอยู่ประมาณ 4.8 โวลต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบรก low นะครับ เบรก low ก็คือเวลาเรากำเบรกนะครับ ถ้าเราไม่กำเบรกมันจะเป็น high ใช่ไหมครับ ล้อก็จะหมุนปกติ แต่ถ้าเรามีการกำเบรกนะครับ เบรก low นะครับกำเบรกปุ๊บสถานะจะเป็น low นะครับ บิดคันเร่งนะครับกำเบรกนะครับ จะเป็น low นะครับ บิดคันเร่ง บิดบิดบิดล้อไม่ไปนะครับ ล้อไม่ไปนะครับ นี่คือเบรก low นะครับ วิธีการเช็คเราก็สามารถตรวจสอบได้นะครับ ที่ปลั๊ก4 pin นะครับถ้าเป็น high นะครับ ปล่อยเบรกบิดคันเร่งนะครับ เห็นไหมครับล้อก็จะหมุน คือเขาจะตัดการทำงานของชุด PWM ของกล่องไม่ให้ทำงานนะครับ ถ้ามีการกำเบรกถ้าปล่อยนะครับ ถ้ากำเบรกนะครับจะเป็น low จะตัดการ drive ของชุด MOSFET ใช่ไหมครับกำเบรกบิดคันเร่ง บิดคันเร่งล้อไม่หมุนนะครับ นี่คือประโยชน์ของระบบเบรกนะครับ สายไฟนะครับมาตรฐานจะเป็นสายสีม่วงนะครับ จะเป็นสายสีม่วงนะครับ ถ้าหาไม่เจอก็ลองไล่ดูจากชุดเบรกด้านหน้านะครับ แต่ปกติแล้วถ้าเป็นระบบปลั๊ก4 pin นะครับ ก็จะมีการสลับสายอยู่บ้างนะครับ บางทีเมื่อเราเปลี่ยนกล่องใช่ไหมครับ ตัวเบรกนะครับจะไปอยู่กับกาวนะครับ เมื่อเรากำเบรกยังไงก็ตามกล่องจะไม่ตัดนะครับ ก็ให้ทำการย้ายสายดูนะครับ ให้มาตรงกับตำแหน่งที่มีการเปลี่ยนสถานะจาก High เป็น Low นะครับ ตามการกำเบรกนะครับผม เพียงเท่านี้ก็สามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ สนใจทักทายสอบถามได้นะครับ